มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กรมอุตุนะคะแจ้งแล้ว ไทยเตรียมรับอากาศร้อน หลังมีข่าวประเทศไทยเตรียมรับอากาศร้อนค่ะ กรมอุตุชี้แจงนะคะ จากกรณีการโพสต์ให้ข้อมูลสภาพอากาศของประเทศไทย วันที่ 9-18 ธันวาคมที่ระบุว่าจะมีอากาศร้อนเข้ามานั้น ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ตรวจสอบแล้วก็ชี้แจงนะคะว่า สภาวะอากาศในระยะนี้ยังอยู่ในช่วงของฤดูหนาว ซีกโลกเหนือยังหันขั้วออกจากดวงอาทิตย์ ซึ่งสภาพภูมิอากาศโดยปกติของประเทศไทยโดยเฉพาะทางตอนบน ภาคเหนือและภาคอีสานยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้า ได้อย่างต่อเนื่องไปจนถึงมกราคม และอาจจะมีบางช่วงเช่น 13 15 21 24 ธันวาคม 64 และช่วงต้นเดือนมกราคม ทางตอนบนยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวได้ เนื่องจากยังมีมวลอากาศเย็นหรือว่าบริเวณความกดอากาศสูง แผ่เสริมลงมาปกคลุมเป็นระลอกระลอกค่ะ มีบางช่วงเท่านั้นนะคะที่อากาศจะอุ่นขึ้นเนื่องจากมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุมมีกำลังอ่อนลง แต่ยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้าสำหรับกทมยังมีอากาศเย็นตอนเช้าอย่างต่อเนื่องค่ะ โดยพยากรณ์อากาศ 7 วันข้างหน้าระหว่าง 9-15 ธันวาคม 64 พบว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังปานกลางนะคะ ยังคงปกคลุมประเทศไทยทำให้บริเวณดังกล่าวจะมีอุณหภูมิสูงขึ้น 1-3 องศาค่ะ แต่ว่ายังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า หลังจากนั้นในช่วงวันที่ 14-15 ธันวาคม 64 บริเวณความกดอากาศสูงกำลังค่อนข้างแรงระลอกใหม่อีกระลอกหนึ่งนะคะ จากประเทศจีนจะแผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนทำให้บริเวณดังกล่าวจะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรงค่ะ โดยที่อุณหภูมิจะลดลง 2-4 องศาเซลเซียสนะคะ ในภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออก จะมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงค่ะ อุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียสค่ะ ในช่วงวันที่ 13-15 ธันวาคม 64 หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่เข้าปกคลุมบริเวณเกาะบอร์เนียวและเคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่งประเทศมาเลเซีย ประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่เข้าพัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้และก็ทะเลอันดามัน มีกำลังปานกลางตลอดช่วงทำให้บริเวณภาคใต้ตอนล่าง มีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่งนะคะ อย่างไรก็ตามกรมอุตุชี้แจงนะคะ หลังหรือว่าไทยเตรียมเจออากาศร้อนกลางเดือนธันวาคม บอกว่าเป็นข่าวปลอมค่ะ ไม่เป็นความจริงนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ